สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง Gemini Tarot นะคะดูดวงกับหมอซีนะคะทุกคนก็ยินดีต้อนรับค่ะก็โอเคค่ะวันนี้เรามาเล่น Pick a Deck กันนะคะวันนี้เรามา topic ที่ว่าใครกำลังคิดถึงเราสุดหัวใจนะคะเรามาดูกันนะว่าใครน่ากำลังคิดถึงเราสุดหัวใจนะคะแล้วก็การอ่านของซีในทุกๆคลิปนะคะเป็นการอ่านแบบ general reading นะอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะก็ดูเพื่อความสนุกสนานดูเพื่อความบันเทิงไม่อินไม่ซีเรียสจนมากจนเกินไปนะรับแต่พลังงานบวกพลังงานลบไม่ต้องรับนะคะทุกคน แล้วก็ ตอนนี้นะคะซีเปิดรับ จัดเลขมงคลเบอร์มงคลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะราคาตอนนี้อยู่ที่799นะคะอยากเน้นเรื่องไหน request ได้เลยนะคะ799เท่านั้นนะคะอยากจะเสริมเรื่องรักเรื่องงานเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ request ได้เลยราคาเดียว799นะคะถ้าใครสนใจให้ซีจัดเบอร์มงคลให้ก็ add LINE มาสอบถามจองคิวดูดวง add มาสอบถามจองคิวจัดเบอร์ได้นะคะแล้วก็ เปิดรับเช็คลัคนาราศีที่แท้จริงเป็นศาสตร์ตะวันตกแล้วนะคะราคา99 บาทนะคะแล้วก็ดูดวงยังเปิดรับเหมือนเดิมนะคะก็ add LINE มาจองคิวดูดวงได้นะคะทุกคน โอเคนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องซีด้วยนะคะถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อๆไปอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะแล้วก็ส่วนใครที่ เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะคะก็ฝากกด subscribe เลยนะคะเราจะได้ไปต่อในทุกๆคลิปนะคะทุกคนโอเควันนี้ซีพูดแบบลิ้นพันนิดนึงนะคะมึนนิดนึงวันนี้เนาะโอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่กองที่1กันเลยนะคะทุกคนก็กองที่1กองนี้นะคะ1 2 3นะคะถ้าไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่กองที่1กันเลยนะคะทุกคนไปกันเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะก็จะเป็นกองนี้นะคะก็ เป็นการอ่านแบบ general reading นะคะจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะดูเพื่อความสนุกสนานดูเพื่อความบันเทิงไม่อินไม่ซีเรียสจนมากจนเกินไปนะคะส่วนใครที่อยากจะให้ซีจัดเบอร์มงคลให้หรือว่าเช็คลัคนาราศีศาสตร์ตะวันตกที่แท้จริงนะคะหรือว่าดูดวงส่วนตัวก็สอบถามจองคิวดูดวงสอบถามได้เลยนะคะ ID LINE อยู่ที่ description box ด้านล่างนะคะลองหาแล้วก็มาจองคิวกันได้นะคะทั้ง3อย่างเลยนะคะก็โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเช็คลัคนาราศีของเราหรือไม่ก็เขากันก่อนนะคะว่าลัคนาราศีของเรากับเขาอ่ะอาจจะเกิดในลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะก็ ตรงนี้ไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะไปดูอ่านกันที่ข้างในดีกว่า ขอ5ใบเหมือนเดิมนะคะลัคนาราศีของเราหรือไม่ก็เขา ได้เป็น Pisces นะคะราศีมีนธาตุน้ำนะคะ Pisces Sagittarius นะคะก็จะเป็นราศีธนูนะคะธาตุไฟ เดี๋ยวนะนึงนะคะ ไฟนะคะธาตุไฟก็มีเมษสิงห์ธนูนะคะ ริบ้านะคะธาตุราศีตุลธาตุลมนะคะ Aries นะคะ Aries อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะราศีเมษธาตุไฟนะคะก็โอเคเนี่ยจะเป็นลัคนาราศีของเราหรือไม่ก็เขานะคะเลขที่เกี่ยวข้องอาจจะเป็นวันเลขที่12เลข9เลข23เลข7เลข1นะคะอาจจะเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับเราหรือไม่ก็เขานะคะหรืออาจจะเป็นเลขที่เราหรือเขาชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าวันเกิดหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนกันนะคะโอเคไปต่อกันเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะเดี๋ยวมาสับไพ่กันก่อนนะเรามาดูกันนะคะว่าใครกำลัง คิดถึง เราสุดหัวใจนะคะใครกำลังคิดถึงเราสุดหัวใจเมื่อกี้ราศีที่เช็คไปก็คือ เขาเรียกว่า อาจจะเป็นราศีของคนคนนั้นที่กำลังคิดถึงเราอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วก็มีลัคนาราศีเราอะไรเงี้ยนะคะหรือว่าในชาร์ตเกิดของเราอาจจะมีราศีนั้นๆหรือว่าราศีของเขานั้นๆอะไรอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะเรามาดูกันนะว่าใครกำลังคิดถึงเราสุดหัวใจนะคะมาดูกันว่าใครกำลังคิดถึงเราสุดหัวใจนะอุ๊ยกระเด็นออกมาได้เป็น Two of Swords นะคะ Two of Swords Two of Swords นะคะ Four of Wands สี่ไม้ Two of Swords สี่ไม้ Ten of Pentacles นะคะว้าว <laughs> โอเค โอ้ได้เป็น The Star นะคะ โอเค ก็คือนะคะคนที่กำลังคิดถึงเราสุดหัวใจเนี่ยนะซีมองว่าคนคนนี้นะคะเขาต้องเป็นคนที่มีฐานะทางการเงินค่อนข้างที่จะดีแน่ๆเลยนะคะ เขาอาจจะไม่ใช่คนที่รวยที่แต่เอาใหม่เขาอาจจะไม่ได้เป็นคนที่รวยตั้งแต่เกิดรวยตั้งแต่ครอบครัวอะไรอย่างงี้ก็ได้ในบางคนอาจจะเป็นคนที่ทำงานแล้วรวยอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะหรือว่าบางคนอาจจะรวยตั้งแต่เกิดเลยก็ได้เหมือนกันแต่คือฐานะในตอนนี้ก็คือเป็นคนที่มีฐานะที่ค่อนข้างรวยแล้วก็มีตังค์นะคะเป็นคนที่มีฐานะที่มั่นคงอะไรอย่างงี้นะคะคนคนนี้อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะคะอาจจะเป็นคนที่มีความแตกต่างกับเรานะคะคนนี้อาจจะเกิดในลัคนาราศีกุมธาตุลมก็ได้นะคะ คนคนนี้ซีมองว่าเขาเป็นคนที่มีเซนส์นะเซนส์ในเรื่องของความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเหมือนกับว่า เซนส์ในเรื่องของความรู้สึกอะนะ และซีก็มองว่าคนคนนี้นะคะเขาจะเป็นคนที่ถึงจะไม่ใช่คนที่หน้าตาดีมากแต่เขาจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะถึงจะไม่ใช่คนที่แบบว่าหน้าตาดี perfect อะไรนะคะแต่ว่าเขาจะเป็นคนที่แบบ นิสัยดีแล้วก็มีบางอย่างในตัวของเขาที่แบบว่ามันเปล่งประกายมามีออร่ามาแบบ ใครเห็นแล้วก็ต้องแบบรู้สึกดีที่ได้อยู่กับเขารู้สึกดีที่แบบ ได้คุยกับเขาหรือว่าอยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นคนที่แบบว่า มีแรงดึงดูดอย่างนี้ดีกว่าเป็นคนที่มีแรงดึงดูดแล้วก็มีเสน่ห์มากๆนะคะ เป็นคนที่เก่งงานเก่งการด้วยนะถ้ายังเรียนอยู่ก็คือจะเป็นคนขยันแล้วก็ ฉลาดแล้วก็เรียนเก่งเก่งเรียนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวซีขออีกสัก3ใบแล้วกันนะคะ ได้เป็น The Devil เห็นไหมเรากับเขาอาจจะเป็นคนที่มีความแตกต่างกันก็ได้นะคะคุณกับเขาอาจจะคนที่มีความแตกต่างกันเขาอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนหรือว่า เรากับเขาอาจจะอยู่คนละที่คนละทางกันอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะอยู่คนละประเทศอยู่คนละจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยกันก็ได้ นะคะคนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบว่าในเรื่อง18บวกค่อนข้างที่จะแซ่บมากนะคะถ้าเป็นเด็กก็คือยังไม่มีเรื่องนี้แต่คือถ้าแบบ ถ้าเขาแบบโตไปแล้วแบบมีเรื่อง18บวกเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะแซ่บนะคะ เป็นคนที่มีอารมณ์ทางเพศสูงแล้วก็เป็นคนที่มีแรงดึงดูดกับเราค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันหรือว่าเขาอาจจะรู้สึกว่า เขาเป็นคนที่แบบ หรือว่าอาจจะเป็นเราถ้าเรารู้จักเขานะเราอาจจะรู้สึกว่าคนนี้ทำไมแบบมีแรงดึงดูดกับเราจังวะทำไมแบบคนนี้รู้สึกแบบว่าแน่นแฟ้นจังเลยเว้ยอะไรเงี้ยมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นคนนี้อาจจะเกิดในราศีมังกรลัคนามังกรอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ เป็นคนโกรธง่ายหายเร็วเป็นคนรักแรงหึงแรงเกลียดแรงนะคะคนคนนี้ แล้วก็ได้เป็นอะไร Prince of Wands นะคะ Prince of Wands ขึ้นมาคนนี้ หรือว่าถ้าแปลเป็น Rider Waite ก็คือ Knight of Wands นะคะ เป็นคนที่ ชอบความเร็ว นะคะ ชอบความเร็ว อาจจะเป็นคนที่ขี่รถเร็วขับรถเร็วก็ได้ หรือว่าเป็นคนที่แบบว่าไม่อึดอัดไม่ยืดยาดเป็นคนที่แบบว่าเวลาทำอะไรก็คือแบบกระฉับกระเฉงทำอะไรแบบคล่องแคล่วว่องไวอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือในบางคนที่แบบถ้ารู้จักแล้วเขาอาจจะแบบอยากจะเดินทางมาหาเราอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ อาจจะมีแผนที่แบบว่าจะมาหาเราอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ขออีกใบหนึ่งค่ะ Four of Cups นะคะ โอเค ขึ้นมาละ คนนี้เป็นคนที่รักคนยาก เป็นคนที่แบบเรื่องเยอะเรื่องมากนิดนึงในเรื่องของการรักคนชอบคนนะ เหมือนกับว่าถ้าเขาจะรักใครชอบใครคือเขาแบบต้องแบบดูดีๆ แล้วก็แบบไม่ได้แบบไม่ใช่แบบเป็นคนที่แบบว่าไว้ใจให้ง่าย ไม่ใช่คนแบบว่าไม่ใช่คนแบบมั่วอะไรเงี้ย ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายคือจะเป็นคนที่รักคนยากแล้วก็มีความเรื่องมากเรื่องเยอะนิดนึงนะคะในตัวเองเนาะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องซีด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อๆไปอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะ และใครอยากให้ซีจัดเบอร์มงคลให้ก็แอดไลน์มาสอบถามได้นะคะ แล้วก็ดูดวงก็ยังเปิดรับเหมือนเดิมก็สอบถามจองคิวดูดวงได้นะคะ ส่วนใครที่อยากจะเช็คลัคนาราศีศาสตร์ตะวันตกที่แท้จริงก็99 บาทนะคะ ก็แอดไลน์มาสอบถามได้เลยนะคะ ก็โอเคค่ะวันนี้ซีต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคน อย่าลืมคอมเมนต์ให้เป็นกำลังใจให้กับซีด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดี บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2ก็จะเป็นสำรับนี้นะคะ เป็นสำรับนี้เลยนะ เป็นสำรับนี้เลยนะคะ เป็น Tarot in the Wonderland นะคะ โอเค ก็เป็นการอ่านของซีนะคะ เป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ หรืออาจจะตรงมากตรงน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ดูเพื่อความสนุกสนานดูเพื่อความบันเทิง ไม่อินไม่ซีเรียสจนมากจนเกินไปนะ รับแต่พลังงานบวกพลังงานลบไม่ต้องรับนะคะ ทุกคน ส่วนใครที่อยากจะให้ซีจัดเบอร์มงคลให้นะคะก็ราคาตอนนี้เป็นโปรนะ 799 นะคะ อยากจะเน้นเรื่องความรัก เน้นเรื่องงาน เรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ request ได้เลยนะคะ จะจัดให้แบบสุดปังปุริเย่ไปเลยนะคะ แล้วก็รับเช็คลัคนาราศีศาสตร์ตะวันตกที่แท้จริงนะคะ ว่าจริงๆแล้วเราลัคนาอะไรกันแน่สำหรับคนที่แบบอยากจะแบบไปดูดวงรายเดือน ดูดวงรายอะไรก็ตามที่แบบว่าเป็นราศีแบบลัคนาที่แบบถ้าเป็น เขาเรียกว่าถ้าเรารู้ลัคนาที่แท้จริงอะเราก็เวลาดูอะไรเราจะแม่นโดยส่วนมากอะจะแม่นยำที่สุดนะคะ มากกว่าราศีที่เป็นแบบตามเดือนอะไรเงี้ยเนาะลัคนาจะแม่นที่สุดนะคะ โอเค ก็99 บาทนะคะ ราคาโปรอยู่99 บาทนะ ก็สนใจก็แอดไลน์มาสอบถามได้นะคะ แล้วก็ซียังเปิดรับดูดวงส่วนตัวเหมือนเดิมนะคะ ก็แอดไลน์มาสอบถามได้เหมือนกันนะคะ มาจองคิวได้เลยนะคะ รายละเอียดอยู่ที่ description box ด้านล่างนะคะ ก็ลองหาแล้วก็แอดไลน์มาสอบถามจองคิวดูดวงกับซีได้ หรือว่าเช็คลัคนา แล้วก็จัดเบอร์นะคะ ก็สอบถามได้เลยนะคะ โอเค ก็เป็นไพ่สำหรับนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คลัคนาราศีของเราหรือไม่ก็เขากันก่อนนะคะ วันนี้เรามา topic ที่ว่าใครกำลังคิดถึงเราสุดหัวใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีของเราหรือไม่ก็เขากันหน่อยนะคะ ขอ5ใบเหมือนเดิมนะ ลัคนาราศีของเราหรือไม่ก็เขาว้าย Capricorn นะคะ Capricorn นะคะ ก็จะเป็นราศีมังกรนะคะ ราศีมังกรนะคะ ธาตุดินนะคะ มังกรธาตุดิน Sagittarius มาอีกแล้วมากองที่2ด้วยนะคะก็จะเป็นราศีธนูธาตุไฟ แอร์ธาตุลมนะคะก็มีเมษ ไม่ใช่เมษสิ ธาตุแอร์ธาตุแอร์ <laughs> ภาษาอะไรนะสิ เขาเรียกว่าอะไรนะธาตุลมก็จะมีเมถุนตุลกุมนะคะ Aries นะคะมาตามมาอีกแล้วราศีเมษธาตุไฟนะคะขออีกใบหนึ่งค่ะ Virgo ธาตุดินนะคะราศีกันนะก็เนี่ยจะเป็นลัคนาราศีของเราหรือไม่ก็เขานะคะอาจจะมีในชาร์ตเกิดมีราศีตามนี้นะคะก็เลขที่เกี่ยวข้องก็จะมีเลข10เลข10เลข9เลข25เลข1เลข6อาจจะเป็นเลขที่เราหรือเขาชอบหรืออาจจะเป็นวันที่เกิดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะเดือนเกิดหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะที่เป็นเลขที่เกี่ยวข้องนะคะก็โอเคไปต่อกันเลยนะคะทุกคน ไปต่อกันเลยจ้า มาสัมภาษณ์กันก่อนวันนี้เพราะสิ่งที่ว่าใครกำลังคิดถึงเราสุดหัวใจนะคะใครเอ่ยกำลังคิดถึงเราสุดหัวใจนะก็ อย่าลืมนะคะเป็นการอ่านแบบ general reading อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะดูเพื่อความสนุกสนานดูความบันเทิงไม่อินไม่ซีเรียสจนมากจนเกินไปนะคะ The Emperor นะคะโอ้ The Emperor ขึ้นมาใบแรกเลยนะคะคนคนนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนาเรานะคะหรือว่าอาจจะเป็นคนที่อายุเยอะกว่าเราเป็นคนที่มีอีโก้สูงมากๆเป็นคนที่รักแรงหึงแรงแล้วก็เกลียดแรงนะเป็นคนขี้หึงว้ายเดี๋ยวไพ่ตกเดี๋ยวไปซีเก็บแป๊บนึงนะคะ เก็บแป๊บนึงนะ อุ้ยโอ้ โหติดพุง มุกอะไรสิ เดี๋ยวนะคะทุกคนคือติดพื้นมากเลยอะไพ่โอ้ย โหแทบจิกไพ่อยู่แล้วเรา <laughs> โอเคค่ะทุกคนเสียเวลาเลย โอเค อย่างที่ซีบอกไปเมื่อกี้แล้วนะคะ ขี้หึง อาจจะคนราศีเมษจริงๆก็ได้นะเนี่ยได้เป็น The Devil ขึ้นมาเห็นไหมเป็นคนต่างชาติหรือเปล่าคนคนนี้คนที่กำลังคิดถึงเราสุดหัวใจนะคะ มีแววนะคนที่เลือกไพ่กองที่2คุณกับเขาอ่ะอาจจะ คนเนี้ยคนที่กำลังคิดถึงเราหัวใจอาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้นะคะหรือว่าเป็นคนที่มีความแตกต่างกับเราอะไรเงี้ยเป็นคนที่มีทัศนคตินิสัยอะไรเงี้ยที่แตกต่างกับเราสุดขั้วอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะมีอายุที่แตกต่างกันแต่คนคนนี้จะเป็นคนที่แบบถ้าเป็นผู้ชายก็คือจะดูแบดๆหน่อยนะถ้าเป็นผู้ชายก็คืออาจจะดูแบบดูหยิ่งดูแบบดูแบบ <laughs> เป็นผู้ชายที่แบบ ขรึมๆอะไรอย่างงี้ป่ะดูขรึมๆหรือว่าอาจจะดูแบบหน้านิ่งๆอะไรอย่างงี้ป่ะ บางกลุ่มอะถ้าเป็นผู้ชายคือสูงนะคะหรือถ้าเป็นผู้หญิงก็สูงเหมือนกันเนาะนาวานนะคะเป็นคนขี้ระแวงไม่ไว้ใจใครง่ายๆนะคะเป็นคนขี้ระแวงไม่ไว้ใจใครง่ายๆอาจจะมีราศีมังกรด้วยนะคะ เป็นคนขี้ระแวงไม่ไว้ใจใครง่ายๆเป็นคนที่แบบ อาจจะเคยมีอดีตความรักมาเขาอาจจะเคยเจ็บเคยเสียใจมาก็ได้นะคะคนคนนี้ หนึ่งเหรียญนะคะ Ace of Pentacles นะคะ คนคนนี้เวลาอยู่กับเพื่อนนะเขาอาจจะเป็นคนที่แบบเฮฮาร่าเริงแจ่มใสอยู่กับเพื่อนคือแบบสนุกสนานเฮฮาอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะหรือว่าเขาเป็นคนที่ในเรื่องของการทำงานคือเขาจะแบบเก่งมากๆในเรื่องของการงานการเงินการเรียนนี่คือเขาแบบยืนหนึ่งนะคะเป็นคนที่แบบเก่งเป็นคนเก่งเป็นคนที่แบบมากความสามารถเป็นคนที่แบบว่ามีความสามารถพิเศษเยอะแยะอะไรเงี้ย นะคะ โอเคเดี๋ยวซีขอเปิดไพ่เพิ่มอีก3ใบนะคะว่าเขาจะเป็นคนอะไรยังไงอะไรยังไงได้อีกนะคะ ได้เป็นอะไร Five of Cups เห็นไหมเขาอาจจะเคยเจ็บเคยเสียใจมาจริงๆด้วยนะเขาอาจจะแบบ อดีตทำร้ายเขามามากอ่ะ เหมือนกับว่าซีเคยเห็นแคปชั่นในทวิตอ่ะเขาเขียนว่าอะไรอ่ะ The past touched me อ่ะผิดขออภัยนะคะแต่แบบอดีตทำร้ายฉันอะไรเงี้ย เขาเลยเป็นคนที่แบบกับคนปัจจุบันหรืออะไรเงี้ยหรือว่าเขาจะมีความรักครั้งใหม่คือเขาแบบจะแบบไม่กล้าที่แบบจะกระตกกระตากมากจะแบบว่า keep look ตัวเองมากๆอ่ะThree of Pentacles นะคะเป็นคนที่มีความมั่นคงนะอ๋อซีลืมบอกไปว่าเป็นคนที่มีฐานะด้านการเงินด้วยนะคะ หรือว่าเขาอาจจะไม่ใช่คนรวยตั้งแต่เกิดแต่คือเขาเป็นคนที่แบบพอถ้าได้ทำงานแล้วคือจะแบบ มีความมั่นคงนะคะประมาณนั้น Three of Pentacles นะคะเป็นคนที่มีความมั่นคงไม่เจ้าชู้นะเหมือนเจ้าชู้แต่ไม่เจ้าชู้นะคะแต่เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ Strength นะคะอาจจะเป็นคนในเกิดในลัคนาราศีสิงห์ก็ได้นะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือจะเป็นผู้หญิงที่ชอบให้ผู้ชายแบบ ยอมเขา ถ้าเป็นผู้ชายอ่ะถ้าเป็นผู้ชายก็คือคุณอาจจะเป็นคนที่แบบมีความสุภาพบุรุษนะอาจลุคภายนอกอาจจะดูไม่ได้เป็นสุภาพบุรุษหรอกแต่คือถ้ากับผู้หญิงที่ตัวเองรักอะไรเงี้ยเราจะเป็นคนที่แบบสุภาพบุรุษมากๆจะยอมเธอคนนั้นมากๆอะไรเงี้ยอย่างที่ซีบอกไปแต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงอ่ะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่ยอมเรานะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ คนคนนี้จะเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะ เขาจะเป็นคนที่แบบ ชอบเอาชนะ แล้วก็ชอบให้ผู้ชายยอมมากๆอะไรเงี้ยอาจจะเป็นคนที่ดูห้าวๆนิดนึงนะถ้าเป็นผู้หญิงนะคะโอเคก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องซีด้วยนะคะถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อไปอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาสอบถามจองคิวดูดวงได้นะคะถ้าอยากให้ซีจัดเบอร์มงคลให้ก็แอดไลน์สอบถามได้นะคะแล้วก็เช็คลัคนาราศีศาสตร์ตะวันตกที่แท้จริงก็สอบถามได้เหมือนกันนะคะก็โอเคสำหรับนี้นะคะซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊าย สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสำหรับที่เลือกไพ่กองที่3นะคะก็จะเป็นสำรับนี้เลยนะคะกองที่3นะใบนี้นะคะก็การอ่านของซีนะคะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะก็ดูเพื่อความสนุกสนานดูเพื่อความบันเทิงไม่อินไม่ซีเรียสจนมากจนเกินไปนะคะรับแต่พลังงานบวกพลังงานลบไม่ต้องรับนะคะแล้วก็ ใครที่อยากจะให้ซีจัดเบอร์มงคลให้นะคะราคาตอนนี้อยู่ที่799นะคะราคาโปรนะอยากจะเน้นเรื่องไหนก็ request ได้เลยค่ะเรื่องรักเรื่องเรียนเรื่องงานเรื่องเงินอะไรเงี้ย request ได้เลยปังมากสุดปังมากๆนะคะราคาเดียวตอนนี้ราคาโปรตอนนี้เลยนะคะ799ส่วนใครที่อยากจะให้ซีแบบเช็คลัคนาราศีที่แท้จริงเป็นศาสตร์ตะวันตกนะคะก็สอบถามได้เลยราคา99 บาทนะคะบางคนที่แบบอยากจะดูดวงรายเดือนดูดวงรายสัปดาห์อะไรเงี้ยหรือว่าอยากจะดูแบบที่เขาแบบบอกราศีอะไรเงี้ยถ้าเรารู้ลัคนาเราจะแม่นยำที่สุดนะคะลัคนานะเพราะว่าถ้าเป็นแบบราศีตามเดือนเดือนอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบมันตรงกับคนเยอะมากอะถ้าเป็นลัคนาก็คือแบบแบบมันจะตรงกับเราที่สุดนะคะก็ราคาเดียวตอนนี้นะคะ99 บาทก็สอบถามได้เหมือนกันแล้วก็ซียังรับดูดวงส่วนตัวอยู่นะคะก็ add ไลน์มาสอบถามจองคิวดูดวงกันได้นะคะรายละเอียดอยู่ที่ description box ด้านล่างนะคะ ID ไลน์ก็อยู่ description box ด้านล่างนะคะลองหาหรือว่าใต้คอมเมนต์นะก็สอบถามได้เลยนะคะโอเค ขายของเสร็จแล้วนะ <laughs> โอเคค่ะขอดูลัคนาราศีของเราหรือไม่ก็เขาหน่อยค่ะ ซีขอเช็คลัคนาราศีของเราหรือไม่ก็เขาหน่อยนะคะ5ใบเหมือนเดิมเลยขอดูลัคนาราศีของเราหรือไม่ก็เขาหน่อยค่ะ Capricorn มาอีกแล้ว Capricorn ราศีมังกรนะคะ ธาตุเขาเรียกว่าอะไรราศีมังกรเขาเรียกว่าธาตุดิน ธาตุดินนะคะ Taurus นะคะราศีพฤษภนะคะธาตุดินอีกแล้ว Aquarius นะคะ ราศีกุมธาตุลมนะคะ กุมธาตุลม Earth นะคะธาตุดินโหพลังงานธาตุดินเยอะมากเลยนะกองที่3ธาตุดินก็จะมี พฤษภกันย์มังกรนะคะ Leo ราศีสิงห์นะคะหรือว่าลัคนาราศีสิงห์อะไรเงี้ยนะคะธาตุไฟเนาะเลขที่เกี่ยวข้องนะคะก็อาจจะมีเลข10เลข10เลข2เลข11เลข26เลข5เลข5นะคะก็อาจจะเป็น เลขที่เราหรือเขาชอบก็ได้หรืออาจจะเป็นวันเกิดเดือนเกิดหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะเลขที่เกี่ยวข้องเลขประจำตัวอะไรเงี้ยนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะคะไปลุยกันต่อเลย ขอสับไพ่ก่อนนะคะเรามาดูกันนะวันนี้เขาบอกที่ว่าใครกำลังคิดถึงเราสุดหัวใจนะคะเรามาดูกันนะคะว่าใครกำลังคิดถึงเราสุดหัวใจกันนะ ใครเอ่ยกำลังคิดถึงเราแบบสุดหัวใจนะคะมาดูพร้อมๆกันเลยนะคะใครกำลังคิดถึงเราสุดหัวใจนะคะ โอ้กระเด็นมาใบหนึ่งแล้ว Page of Wands นะคะ Page of Wands Three of Wands นะคะ Page of Wands Three of Wands นะคะ Page of Wands Three of Wands The Magician นะคะ The Magician Seven of Cups นะคะ โอเคค่ะ คนคนนี้นะคะ คนนี้อาจจะเป็นคนต่างชาติที่เป็นโซนเอเชียก็ได้นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนต่างชาติโซนเอเชียก็ได้หรืออาจจะเป็นคนไทยแบบเราๆนี้เลยก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นคนไทยที่มีเชื้อสายอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าเราก็ได้นะคะในบางกลุ่มอาจจะอายุน้อยกว่าเราก็ได้หรือว่าอาจจะอายุไล่เลี่ยกับเราหรือว่ามากกว่าเราอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะแต่พลังงานกองนี้อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าด้วยเหมือนกันก็ได้เหมือนกันนะคะอาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลกับเราอาจจะเจอกันทางสื่อโซเชียลมีเดียก็ได้นะคะเขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลกับเราหรือว่าอาจจะอยู่ทางสื่อโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยนะคะคนคนนี้เป็นคนที่แบบมีเสน่ห์มากๆอ่ะคนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่แบบมีคนเข้าหาเยอะนะคะเป็นคนที่มีตัวเลือกมี choice เยอะในชีวิตของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นคนที่เก่งงานเก่งการนะคะคนคนนี้เป็นคนที่เก่งงานเก่งการอะไรประมาณนี้นะคะโอเคเดี๋ยวซีขออีก3ใบนะคะเก่งงานเก่งการอะไรอย่างงี้นะคะ Seven of Wands นะคะ Seven of Wands ขึ้นมาคนคนนี้เป็นคนที่มี passion ในการเรียนการงานมากๆคนที่แบบมีความพยายามเหมือนกับว่าเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะโค้ชที่แบบเขาเรียกว่า ความสำเร็จความพยายามที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเขาจะเป็นคนที่แบบมีคนที่มี passion ในการทำงานการเรียนอะไรเงี้ยนะคะ Queen of Swords นะคะในบางกลุ่มคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่พูดตรงพูดแรงหรือว่าอาจจะแบบชอบพูดทำร้ายจิตใจเราก็ได้หรือว่าถ้าเขาไม่เข้ามาคือเขาจะเป็นคนที่แบบพูดจาตรงมากๆเหมือนมีดบาดมีดแบบสับอะไรประมาณนั้นนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือจะเป็นคนที่แบบว่าดูปราดเปรียวมากๆนะคะ คนคนนี้ที่ขึ้นมาเลยคือจะเป็นคนที่แบบคิดเร็วทำเร็วเป็นคนที่แบบ จริงจังกับการใช้ชีวิตมากๆนะคะ ไปในบางกลุ่มคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบใช้เงินเก่งสายเปย์อะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะ The Moon นะคะอันนี้จะเป็นคนที่แบบคนนี้อาจจะมีธาตุไฟด้วยนะอย่างที่ซีบอกไปนะคะก็เมษสิงห์ธนูนะคะ หรือว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนธาตุลมอย่างที่ซีบอกไปธาตุลมก็จะมีเมถุนตุลกุมนะคะแล้วก็มีราศีมีนด้วยนะคะเป็นคนที่แบบรู้สึกอะไรคือจะไม่ค่อยพูดออกมาคือถ้าเขารู้สึกเจ็บหรือเสียใจอะไรเงี้ยเขาจะเก็บไว้กับตัวเองคนเดียวเขาจะแบบไม่ค่อยพูดออกมานะคะเป็นคนที่แบบเก็บความรู้สึกเก่งมากๆนะคะคนคนนี้ ประมาณนั้นเลยและซีมองว่าคนคนนี้นะจากไพ่ที่ขึ้นมาอีกนะคะซีมองว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่ชอบเวลากลางคืนคนคนนี้อาจจะชอบกลางคืนชอบแบบชอบความมืดชอบอยู่กลางคืนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือว่าคนคนนี้ซีมองว่าเขาแบบ ถ้าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคนนี้จะเป็นคนสูงนะคะสูงแล้วก็ถ้าไม่ใช่ผิวขาวแดงอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบโทนแบบผิวสองสีติดไปทางเหลืองอะไรเงี้ยนะคะ จมูกโด่งเห็นสันกรามชัดเจนนะคะหน้าตานิ่งๆหน้าตานิ่งๆอาจจะหน้าตาดูหยิ่งนิดนึงนะคะประมาณนั้นเลย โอเคก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องซีด้วยนะคะถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อไปอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากจะให้ซีจัดเบอร์มงคลให้ก็ add ไลน์สอบถามได้นะคะราคาเดียวตอนนี้799นะคะแล้วก็ ดูดวงส่วนตัวก็ยังเปิดรับเหมือนเดิมนะคะแล้วก็เช็คลัคนาราศีที่แท้จริง99 บาทนะคะก็สอบถามจองคิวได้เลยนะคะก็รายละเอียดอยู่ที่ใต้คลิปนะคะอย่างที่ซีบอกไปนะคะก็โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊าย